ก็อย่างที่เห็นครับว่ามีคนร้องคุณอิงแพทองธารรวมถึงเพื่อไทยเนี่ยรวมแล้วณตอนนี้นะน่าจะเกิน 20 เรื่องเข้าไปแล้วนะครับมาทำหน้าที่รัฐบาลอย่างเป็นทางการเนี่ยน่าจะยังไม่ถึง
ค่ะ
1 เดือนเต็มด้วยซ้ำนะครับก็เรียกว่ามีความเห็นจากหลายๆฝ่ายครับไปฟังท่านนี้ครับอดีตสววันชัยสอนสิรินะครับออกมาบอกว่าไอ้ขบวนการการร้องแบบนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยมีน้ำหนักเลยเหมือนเป็นลักษณะการแต่งนิยาย
โอ้
ใช้ความโกรธความเกลียดทักษิณมาเป็นที่ตั้ง คนพวกนี้ ทนายวันชัยใช้คำว่าแค่ทักษิณหายใจมันก็ผิดแล้ว
โอ้โฮทำอะไรไม่ได้เลย
คืออย่าว่าแต่ปฏิบัติหน้าที่หรือทำอะไรเลยหายใจเขาก็ไม่ชอบแล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้นไปดูรายละเอียดครับวันนี้คุณวันชัยสอนสิริอดีตสมาชิกวุฒิสภาในฐานะทนายความนะครับก็ให้สัมภาษณ์กรณีที่คุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรทนายความเนี่ยไปยื่นร้องยุบพรรคเพื่อไทยจาก
เออ
6 ประเด็นก่อนหน้านี้คุณวันชัยเขาโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง
ค่ะ
เราก็เลยไปสัมภาษณ์แยกเพิ่มหน่อยซิว่าท่านคิดเห็นอย่างไรท่านบอกว่าไอ้คำร้องยุบ 6 ประเด็นที่ไปเกี่ยวโยงคุณทักษิณสำหรับตนเนี่ยไม่มีอะไรน่ากังวล เพราะถ้ารัฐบาลทำผลงานดีเป็นที่ชื่นชอบของประชาชนและสามารถรวบรวมเสียงข้างมากได้อย่างไรก็ไม่มีอะไรมาล้มรัฐบาลได้แต่คนที่จะล่มสลายก่อนก็น่าจะเป็นคนที่จ้องจะล้มรัฐบาลเองนั่นแหละเพราะทำไปด้วยความโกรธเกลียดนายทักษิณจึงพยายามหาเรื่องเพื่อทำลายนายทักษิณ ตนไปตรวจคำร้องต่างๆทั้ง 6 ประเด็นอันนี้อ้างอิงจากคำร้องคุณธีรยุทธ์นะครับ
ค่ะ
บอกตรงๆไม่มีอะไรเลยเพราะใช้วิธีการจับแพะชนแกะเอาเรื่องนั้นเรื่องนี้มาติดประติดประต่อกันเหมือนแต่งนิยาย
อืม
อย่างเช่นเรื่องชั้น 14 ก็เอามาเกี่ยวโยงกันกับเรื่องเซาะกร่อนบ่อนทำลายซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเรียกว่าประเด็นเบาและไม่มีน้ำหนักอะไรเลยครับ
คือผมมองดู ทั้ง6ประเด็นที่เขายื่นมาเนี่ย ผมว่ามันเบาทุกประเด็น เพราะบางเรื่องมันเป็นที่รู้ๆกันอยู่แล้วชั้น14มันไปเกี่ยวอะไร ส่วนใครจะผิดใครจะถูกก็สอบสวนเขาว่าไปแล้วมันเกี่ยวอะไรกับมาทำเซาะกร่อนบ่อนทำลายล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยเอามาโยงแบบส่งเดชเลยนะฮะแม้แต่เรื่องว่า เรื่องตัดพรรคพลังประชารัฐหรือที่คุณถามเรื่องพรรคประชาธิปัตย์อะไรเหล่านี้ผมมองว่ามันเขียนมาโยงเหมือนแต่งนิยายเอามาพันกันล่างเหมือนเราเห็นตุ๊กตาอะไรสักเรื่องแล้วก็ล่างเขียนให้มันไปพันเท่านั้นผมถึงบอกว่าทุกประเด็นรวมทั้งประเด็นที่คุณถามเนี่ย มันไม่ได้มีน้ำหนักไม่มีอะไรทั้งสิ้นเลยครับ
ทนายวันชัยเนี่ยเชื่อว่าการที่คุณทักษิณได้รับอภัยโทษมาจากพระมหากษัตริย์โดยตรง ดังนั้นการที่จะเอาเรื่อง 14 มาโยงในเรื่องร้องเรียนว่าไปซ้อกร่อนบ่อนทำลายจึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องคนที่นำเรื่องนี้มาโยงก็คงจะมาจากความแค้นความเกลียดชังนายทักษิณซึ่งฝ่ายแค้นที่โกรธเกลียดนายทักษิณต้องการจะล้มนายทักษิณคงจะไปห้ามอะไรเขาไม่ได้เพราะคงโกรธเกลียดจนเข้ากระดูกดำฝังรากลึก แม้แต่จะเอาคนตื่นธรรมมาสอน <laughs> ก็คงไม่มีทางที่จะตื่นรู้ได้ต้องปล่อยไปตามเวรตามกรรม คนกลุ่มนี้ทนายวันชัยบอกว่าแค่ทักษิณหายใจก็ผิดแล้ว
เท่าที่ผมดูอาการดูลักษณะแล้ว มันเข้ากระดูกดำ มันฝังรากลึก เปลี่ยนยากมากที่สุด แม้แต่จะเอาคนตื่นธรรมมาสอนมาบรรยายพวกนี้ก็ไม่มีทางที่จะตื่นรู้ได้ ต้องปล่อยให้ตกนรกหมกไหมปล่อยไปตามเวรตามกรรมจนฝ่าจะสิ้นลมหายใจหรือจนฝ่าคุณทักษิณจะสิ้นลมกันไปข้างหนึ่งเพราะคนพวกนี้เห็นคุณทักษิณนะครับแค่หายใจก็มองว่าผิดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับเขาปล่อยเข้าไป
นี่เกลียดเข้ากระดูกดำ <laughs> คือเกลียดเข้ากระดูกดำเนี่ยมันเป็นสำนวนโบราณนะที่เขาว่ากันว่า
ค่ะ
เป็นที่มาจากพวกโรคไข้ทรพิษโรคฝีดาษเนี่ยที่เวลาถ้าเกิดเป็นโรคเนี้ยแล้วมันเสียชีวิตขึ้นมา
อืม
ตามกระดูกเนี่ยมันจะมีร่องรอยอยู่ฝังเป็นกระดูกสีดำอย่างเนี้ย แล้วคนที่เกลียดจนกระดูกดำเนี่ยแสดงว่า โอ้โหมันหนักมากมันร้ายแรงมากนะฮะ
ถึงข้างในเลย เออ เออ
คุณวันชัยเขายืนยันว่าการที่ออกมาเคลื่อนไหวลักษณะแบบนี้ไม่ได้จะเข้าข้างคุณทักษิณนะแต่มองว่าบ้านเมืองควรหยุดทะเลาะกันได้แล้วตนเมื่อครั้งเป็นสวก็พูดชัดเจนว่าจะโหวตนายกให้กับฝั่งที่รวมเสียงข้างมากได้ตามระบอบประชาธิปไตยแต่หากใครจะมองว่าอย่างไรก็แล้วแต่จะคิดฮะ
คือท่านก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวของเราบอกว่ามีคนบอกเชียร์ทักษิณหรือเปล่าท่านบอกไม่ได้เชียร์นะพูดตามเนื้อผ้า
ครับ
เออ
ในวันชัยพักหลังแกก็นะอิงไปทางธรรมะเยอะ
ค่ะ
นะครับ
คนตื่นธรรมนะ